อันนี้คือของที่ เก็บได้เล็กๆน้อยๆที่แตกหัก ก็ไม่ได้ทิ้งไว้ที่ไหนมาไว้ที่นี่ก่อน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอาไปต่อ นี่มีรอยเท้า มีโยนี มีศิวลึง มีครบเลยที่นี่ นี่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ใกล้ๆกับ อาคารประชาสัมพันธ์ ล้อมผ้าไว้